ถึงแล้วเอ็มควอเทีย
สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้เราอยู่กันที่ เอ็มควอเทียแต่เรากำลังจะไป
เอ็มสเฟีย
เรามาทำอะไรที่นี่
คือเช้งอะหาข้อมูลมาเว้ยมีแต่คนบอกว่าที่จอดรถของ
เออ
Emsphere นั้นโหดหินมาก
อ่า
มันน้อยแล้วก็มันแคบใช่ไหม
อืม อืม
เราก็เลย play safe มาจอดแม่งที่เอ็มควอเทียนี่แหละ
แล้วเป็นไง
ก็เยอะเหมือนกัน
เกือบไม่ได้นะครับ วนอยู่ประมาณ แปดเก้ารอบ
ไปไหนๆช่วงนี้เป็นช่วงปลายปีมันเป็นช่วงเทศกาลเป็นช่วงที่แบบ festival จ๋ามาก
ใช่
วันนี้เรามาตามหาของกินเทศกาลคริสต์มาสกัน
ฮะไป
ก่อนอื่นนะเดินไป Emsphere ก่อนล่ะ
มันจะไกลไหมอะไม่น่าไกลนะเมื่อกี้เห็นแวบๆว่าอยู่ตรงข้าม
เดิน เดินจ้ะ ขอพูดอะไรนิดนึงได้ป่ะคันปาก
อ่ะได้ ได้
มันนี่
อะไรครับ เป็นอะไรครับ
ด้วยความที่เป็นเด็กดีไซน์นะคะปวดหัวกับสิ่งนี้มากอีสิ่งนี้มันควรจะเป็นถังขยะที่เอาไว้แยกขยะ
โอ้ยน่ารัก
มันน่ารักจริงความสวยอะได้แต่ฟังก์ชันอะบ้งมาก
ทำไมอ่ะ
แกมันแยกขยะโดยที่แบบว่านี่คือขยะอาหารนั่นคือกระดาษแล้วดูวิธีในการใส่ขยะมันไม่ควรจะแยกแบบนี้ไหม
อ๋อ เขาเขาเห็นเราเป็นเด็กที่กำลังหัดเรียนรู้เปล่าที่เอาแบบตัวต่อไปหยอดให้ลงกับล็อกอะไรอย่างเงี้ย
และถ้าสมมติว่าฉันมีขยะกระดาษที่มันใหญ่มากๆแล้วมันเข้าไปในตัวเองไม่ได้ให้ฉันทำยังไง
อืม นี่ไงวางใส่ข้างบนเข้าไป
เออมันผิดจุดประสงค์ไว้บ้าบอไป
เออเขาบอกว่ามันเดินเชื่อมถึงกันได้นะครับ แต่ว่าปัญหาตอนนี้คือ
กูอยู่ตรงไหนวะ
<laughs> มันไปทางไหนวะ ไม่เป็นไร มีพี่รปภเดี๋ยวถามเขาเอาดูก็ได้นะครับ
เฮ้ยเราคนนี้น่าเล่นมากเลยอะ
เฮ้ย อะไรอ่ะ
เราจะถึง Emsphere ไหมวะ
ไม่น่าถึงแล้ว อะไรก็ไม่รู้เนี่ย
เฮ้ยอยากได้อยากทำอยากดีอยากโดนอยากอยากลองอะ
อุ้ยดูดิ มีการแบบ swinging แบบสไปเดอร์แมน
น่าสนุกมากเลยอะ
เย่ทุกคนหลังจากหลงอยู่ใน เอ็มควอเทียประมาณ สิบ นาที เราก็นี่เดินเจอทางเชื่อมนะครับ
เจอทางเชื่อมแล้ว
อ่า คาดว่าน่าจะต้องลงไปแล้วก็เดินไปน่าจะถึง M อะไรนะ เอ็ม
เอ็มสเฟียร์
สเฟียได้นะครับเนี่ย คนฝั่งธนเข้ามาเมืองก็จะประมาณนี้แหละ
ไม่อยากเดินก็ได้นะลอยตัวลงไป
ได้ไปไปแสดงให้คนดูดูสิ ทุกคนสุดยอดเลยอ่ะ พอทางห้างเขารู้ว่าเราจะมาเนี่ยเขาปูพรมแดงต้อนรับเราสองคนดูดิ
ใช่เหรอวะ
ใช่ป่าวะ
ไม่น่าใช่นะ
<laughs> ปูอยู่แล้วไม่เกี่ยวเลย ความลำบากของชีวิต content creator นะครับ มาถ่ายคลิปแพลตฟอร์มหนึ่งก็ต้องถ่ายอีกแพลตฟอร์มหนึ่งไปด้วยในเวลาเดียวกันนะครับ ก็จะเหมือนคนบ้าเล็กน้อยนะครับ อย่าไปแคร์ ถึงแล้วครับทุกคนตอนนี้เราอยู่ในแบบเหมือนตลาดคริสต์มาสอะ
น่ารักมากแกดูเขาแต่งออกมาโอ้โหอย่างกับหมู่บ้านอย่างกับหิมะตก
หนาวไม่ได้หนาวหิมะนั่นหนาวแอร์
เออหนาวแอร์แอร์หนาวมากนะคะ
และคือของกินในนี้เยอะมากเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่ามีเมนูอะไรน่าอร่อยบ้างนะครับ
ไป อันแรกของเรา มันคือคริสต์มาส pretzel แกดูน่ารัก
อุ้ยหน้าตาน่ากินมากอันใหญ่เท่าหน้าเชงเอาไปเทียบหน้าดูดิ
สวัสดีครับ
<laughs> เป็นหน้ากากเป็นหน้ากากเลยอะ
The Masked Singer ครับ
เออ
มาชิมนะ
อ่าชิมเลย เอาหิมะตกหิมะตก
อืมมันไม่แข็ง
อร่อยไหม
เหนียวนุ่ม
เออ
อร่อย
ชิ้นนี้ร้อยยี่สิบห้าบาทครับทุกคน
อร่อยอ่ะ
กินมั่ง <laughs> อืม อร่อย
มันเหนียวนุ่มมากๆเลยอ่ะ
เพรสเซ่เขานุ่มมากทุกคน
แต่จับดีๆนะ
อืม
ช็อกโกแลตแตกหมดแล้วเนี่ยกู
หิมะร่วงอ่ะเป็นคอนเซปต์
อ่า
เป็นคอนเซปต์ pretzel เขากินแล้วหิมะจะร่วง
หิมะหายไปหมดแล้วตรงเนี้ย อืมอร่อยไม่มีธัญพืชมันมีลูกเกดข้างบน
อืม
ตัดเลี่ยนมันไม่เลี่ยนเกินไปเพราะมีลูกเกด
อร่อย
อร่อย
อืมไปกินร้านต่อไป ทุกคนลองเจอร้านพิซซ่าที่แบบเขามีหน้าแบบเป็นหน้าคริสต์มาสน่ะน่ากินมากดูดิ
ร้านนี้
นี่ สั่งไปแล้วนะครับหนึ่งชิ้นเดี๋ยวเรามากินกัน ขอบคุณครับพิซซ่าถือกินมาชิมเลย อืม อืมอร่อยอืมอร่อยมีเห็ดมีแตงกวา มีชีสนะครับแล้วก็มีซอสเขียวๆที่เป็นซอสของเขาอะเราไม่รู้ว่ามันคือซอสอะไรแต่อร่อยมากเลย
ที่แน่ๆหน้าตามันคริสต์มาสมากๆแก
เฮ้ยแล้วแป้งมันไม่แข็งนะมันเหนียวนุ่ม กรอบนอกนุ่มใน
ดี
<laughs> อันนั้นน่าจะเป็นมะเขือครับที่เช้งกัดได้ ชีสยืด
แกฉันกินเลยเด้มาก แต่หน้ามันล้นมากจริงๆนะ
น่าเยอะมาก
รู้ดิสะใจอ่ะ
อร่อย
อร่อยอร่อยเดินกินได้ด้วยถือกินมันเป็นเคฟอย่างนี้แหละ
เป็นพิซซ่าเดินกิน
อืม
เมื่อกี้เดินมาจากร้านพิซซ่ายังไม่ถึงสิบเก้าดีนะครับเรามาโดนร้านต่อไปอีกแล้ว
แกร้านนี้อยากโดนทุกอันเลยมันน่ารักมากๆแต่มันต้องเลือกไงกินไม่ไหว
ของกินน่ารักจริงดู เช้งสั่งอะไรไป
สั่งซานต้ากับเรนเดียร์มันต้องโดนปะล่ะสองอันเนี้ย
น้องซันเลียกับซันเซเลนเดียกับซานต้านะครับ
และก็นี่โดนอันนี้ด้วยอ่ะ
ลูกแก้วพิศวงลูกแก้วจะสีมณีจะแสง
โนมันคือแบบคริสต์มาสลูกบอลอย่างนี้ไง
เฮ้ยน่ารักคุณจะกินหมดนั่นจริงเหรอครับ
เอาเอากลับไปเก็บบ้านก็ได้นี่เนาะ
อุ๊ยไต่แล้ว
น่ารักมากเลย
มันน่ารักมากเลยครับทุกคน
ฉันแพ้ของอะไรที่มันน่ารักแบบนี้เอาใครก่อนดี
อ่าคนละตัวไหมคนละตัว
งั้นล็อกกินอีลูดอฟเดอะเลโนตเรนเดียไป
ได้เลย
ลองหั่นดูนะ
ซานต้าว่าซานต้าตุยเรียบร้อยเลย
เฮ้ยมันมีสตรอเบอรี่ข้างในด้วย
<laughs> น่ากินอ่ะ
แต่คือสภาพที่กูตักนั้นทุเรศมากไม่เป็นไรน้องเขายังน่ารักอยู่นะคะ อืมชีสเค้กสตรอเบอรี่
แล้วแผ่นซานต้าเป็นอะไรเป็นมาการองป้าลองชิมดิ
ฉันหยิบสตาร์มาอย่างนี้เลยแก
หน้าซานต้าทำจากอะไรอ่ะ
อืมอะไรไม่รู้อ่ะ
มันเหมือนจะเป็น
แต่มันนิ่มอ่ะ
เออเป็นแป้งเค้กนิ่มๆ
เนี่ยดูดิตอนแรกคิดว่าเป็นมาการองแข็งๆไม่ใช่
เอาไม่ใช่ใช่ไหม <laughs> ซานต้าหน้า <laughs> ไปแล้วซานต้า ไม่ <laughs> เป็นไรยังเหลืออีกอันหนึ่ง
ตาล็อกกินเรนเดียร์
เราจะไม่กินแบบเชงทุกคนมันต้องเป็นเอกลักษณ์ของเราเวลาเรากินอะไรเราต้องอย่างนี้เลย
ล็อกแค่บาดเทือนกับเรนเดียร์
อืม
เรนเดียร์กูหัวแหว่งไปแล้ววิ่งข้างในคืออะไรอ่ะ
อืมมันเป็นช็อกโกแลตมูส
แล้วข้างในมีอะไรเหมือนมีไส้ด้วยเอาช้อนจกสิ
ตรงนี้ ยังไม่ถึงเลย
ก็ใครให้แกกัดแบบนั้น
เฮ้ยเป็นซอสทุกคนเหมือนเป็นซอสแบบเบอร์รี่สักอย่าง อืมเป็นซอสเบอร์รี่จริงด้วยวิอร่อยเข้ากันมากเลยตัดกับความหวานขมของช็อกโกแลตอร่อยอ่ะ
น้องเขาหักไปแล้ว
อาหารอีกข้างแล้วกันจะได้เท่าเทียม เรามาลอง unbox เจ้าสิ่งนี้ดูดีกว่าครับคุณผู้ชม
น้องน่ารักมากเลย มาลองเปิดดูนะอุ๊ยมีหิมะข้างในด้วยแค่
อันนี้ไม่ใช่บอลกล่องสุ่มอะไรทั้งนั้นนะครับเพราะเรารู้อยู่แล้วว่าข้างในเป็นอะไร
ประเด็นคือหิมะกินได้ปะวะ
น่าจะได้นะล็อกว่า
ไม่ได้ก็ตรงนี้แหละ
<laughs> ไม่ได้แล้วอันเนี้ย
ทำกระจุยออกมาเรียบร้อยทุกคนอุ๊ยมันเป็นคุกกี้น้ำตาลต้นคริสต์มาส
ว้าว
และก็และก็เป็นคุกกี้เอ่ม Red Velvet
Red Velvet ครับทุกคน
ประเด็นไขให้นะทุกคนว่ามันกินได้เปล่า
เอาได้หรือไม่ได้สรุป
กูก็ไม่รู้
มันหวานไหมล่ะ
มันหวานแต่มันแข็งมากเลยวะ
เออถ้าหวานก็ได้แหละ
กัดไม่หักเลยอ่ะเอาเพราะว่าอย่าไปกินเลย ชิมต้นคริสต์มาสกัน
อ่ะชิมต้นคริสต์มาส
อืมไม่แข็งขนาดนั้น
จริงดิ
ตอนแรกคิดว่าคุกกี้กรอบๆนิ่มอยู่นะเป็นคุกกี้เนย
อ๋อ
อืมอร่อยไม่หวานมากไม่หวานตัดขาข้างหน้าเหมือนจะเป็นฟองดอง
ไหนมาชิมคุกกี้นิ่ม red velvet กัน
เงียบ
อืม
อร่อยไหม
อืมโอเคเลยนะเนี่ยใช้ได้
เหมาะไปให้เป็นของขวัญมากเลยอ่ะในหนึ่งบอลมีสองอัน
ใช่ มันน่ารักมากอ่ะให้เป็นลูกบอลไปหนึ่งลูก
อืมแต่ต้นคริสต์มาสกูหัวแหว่งไปละ
<laughs> ไปกินร้านอื่นต่อกันดีกว่า ทุกคนเจ้าสิ่งนี้มันน่ากินมากมันเรียกว่าโคนัท
มันคือโคนโดนัทนั่นเอง
เออมันคือแบบเป็นแป้งโดนัทที่แบบเป็นโคนหมุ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 นเงี้ย
เนี่ยเนี่ยเนี่ยมันคืออันเนี้ย
ใช่อันนี้คือของจริงนะห้ามจับล็อกเกือบจะจิ้มไปแล้วเมื่อกี้
นี่ดูดูพูดเลยว่าร้านนี้โดนัทน่ากินมากๆแก ฉันเป็นพวก love โดนัทอะแล้วมันน่ากินมากเลยอะแต่กินทั้งหมดนี้ไม่ได้อะ ว้าวน่ากินมาก เดี๋ยวเอิม อ่ะลองชิมลองชิม
มาชิมชิม
งับ
อืมครีมหอมชาเขียวมากเลยอ่ะมีขมๆปลายลิ้นด้วยต้องงาบเลยแล้วกัน
ต้องกินโดนัทด้วยกินโดนัทด้วย <laughs> ระเบิดระเบิดไปข้าง
อืมแป้งโดนัทเขาอร่อยอ่ะ
ๆฮะอะไรนะ
แป้งโดนัทเขาอร่อยอ่ะ
<laughs> ไหนขอดูซิว่ามันเป็นยังไงหุยมันเป็นรูไปอย่างนี้เลยนะทุกคน
แป้งโดนัทอร่อยมาก
อุ้ยฉันเป็นตัวกินโดนัทฉันขอชิมหน่อย
อืมได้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 มา มันจะมีครีมสองแบบครับทุกคนจะเป็นครีมแบบเบาๆแล้วก็ครีมที่แบบเข้มข้นขึ้นมาหน่อย <laughs> ว่าแต่ฉันว่าแต่ฉันแกก็ไม่ต่างกันเลย
กินเละทั้งคู่
วิเปิ้ลนิ้วด้วยอ่ะอดูดนิ้วให้หน่อยเด็
มันจะขมๆนิดนึงทุกคนตัดเลี่ยนมากๆ
ใช่มันจะตัดเลี่ยนได้รสเนี้ยแนะนำไปทุกคนจริงๆมีหลายรสมากกันนะแต่ว่าเรารู้สึกว่ารสนี้น่าจะแบบกำลังดี
แล้วคนเช็ดหน้าแล้วทุกคนมองหน้าเราหมดเลย
<laughs> เฮ้ยล็อกไม่เลอะล็อกไม่เลอะ
ใช่หรอ
ใช่ใช่ล็อกไม่เลอะ
หันไปดูดิ
ล็อกไม่เลอะหรอกเห็นไหม <laughs> ไม่เลอะตรงไหนวะ
ไม่เลอะเลย
ไม่เลอะนิดเดียวอะที่เหลือเลอะทั้งหน้า
เลอะนะเลอะมาก นี่เราได้อีกแล้วมันหน้าตาน่ารักด้วย
คุโรซังคริสต์มาส
ครัวซอง
คุซองคุซอง
ครัวซองคริสต์มาสมันต้องโดน
เรียกคุโรซังรู้เลยบ้าการ์ตูน
เออรู้เลยการ์ตูนเรื่องอะไรด้วย
ไอ้นี่เจปังหัดหัดตะวัน
หัตตะวันฉันมีหัตตะวัน
ใครใครเคยดูนี่อายุคุณไม่ไม่เด็กแล้วนะ
เป็นการ์ตูนที่กวนมากๆล้อการ์ตูนเรื่องอื่นเขาไปทั่วไปหมด
ใช่ แต่สนุกมากลองไปหากันดู
ไปหาดูแล้วคุณจะอยากทำขนมปังเว้ยดูแล้วอยากแบบนั่งปั้นขนมปังเลย
ใช่ ทุกคนเป็นครัวซองที่ราคาก็ไม่เบานะแต่ว่าแพ็กเกจเขาพรีเมียมมากดูดิ
ประเด็นคือเราซื้อแค่หนึ่งชิ้นเท่านั้นทุกคน
แล้วดูกล่องเขาดิแบบโอ้โหพิถีพิถันมาก
ถ้าแกทำตกตรงนี้นะล็อกฉันจะร้องไห้
คือแบบไม่กล้าควักออกมากินเลยแบบเสียดายกล่อง
ไหนไหนไหนแกะดูสิ โอ้โหชิ้นมันใหญ่มากเลยอะกินไงก่อน
เออใหญ่เท่าลูกแตงโม
เขาบอกว่าข้างในมีไส้ราสเบอร์รี่กับคัสตาร์ดจะกินยังไงวะล็อก
เราทำแบบคลิปแบบที่เขาแบบชอบฉีกตรงกลางให้ไส้มันเรลบราออกมาไหม
มันมีเส้นกลางๆระหว่างน่ากินกับเละอะ
เละ
มีช้อนส้อมแล้ว มาลองกัน
อุ้ย
อุ้ยไส้ล้นจริง
ไส้ล้นจริงอ่ะไส้ทะลัก
อุ้ยมันเป็นราสเบอร์รี่จริงด้วยทุกคน
น่ากินน่ากินมาก อุ้ยนั่นน่ะไส้ทั้งนั้นเลยทุกคนเห็นปะ
อุ้ยแอบชิมแล้วอร่อยอ่ะ
เฮ้ยรีบไปไหน
อืม
เป็นไงครับ
มันเปรี้ยวมันหอมราสเบอร์รี่
อืม
มันกลมกล่อม
อืม เรามีคำถามนิดนึงเราอิ่มยังวะ
เมื่อไหร่จะบอก
เราเราอิ่มยังวะ
ไม่รู้รู้แต่เอาเข้าไปอีกแล้ว
ยังไม่อิ่ม
มันอร่อยอ่ะ
อร่อย อุ้ยมันไม่เลี่ยนเลยเป็นครัวซองที่แบบกินได้เรื่อยๆ
ใช่ชิงชอบกินครัวซองที่มันไส้เป็นผลไม้มากทุกคนมันจะได้ไม่เลี่ยนเนาะ อร่อย
อืม
เอาล่ะทุกคนมีคนได้ของกินเพิ่มอีกแล้ว คำว่าอิ่มคืออะไร
เฮ้ยมันเป็นเมนูเครื่องดื่มนี่เรายังไม่ได้ดื่มเครื่องดื่มอะไรกันเลยทุกคนมันไม่ได้มันต้องมีเครื่องดื่ม
และอันนี้คือเครื่องดื่มคริสต์มาสด้วย
ใช่หน้าตาน่ารักมากเดี๋ยวให้ดู
หมายถึงแกเหรอ
ใช่ <laughs> ช่วยหมายถึงเครื่องดื่ม
จมูก นี่น่ารักมากเลย
ทุกคนสีสวยมากดูนะเดี๋ยวเปิดให้ดูชืบนี
นี่มี่สามสี
ได้แล้ว
คริสต์มาสสุดๆ
อ้าวแป๊บนึงอ่าเขาลืมให้หลอดมาหลอด
ไม่เขาให้แล้วมึงเอาไปเสียบกู
<laughs> ลืม
โอ้ยบอกแล้วว่าขี้หลงขี้ลืมมากอยู่
ลืม โอ้ยเออสามสิบแล้วมันก็จะประมาณนี้แหละทุกคนทำงานเยอะนอนน้อยอะไรเงี้ยอืมนะ
สมองพังเล็กน้อย
ครับไม่เล็กน้อยอะพังเยอะเลยแหละ
เอามาชิมกันดีกว่าอยากชิมแล้ว
มา
ว้าว เป็นยังไง
อร่อยมากนมแล้วก็ชาเขียวครับทุกคนส่วนข้างล่างเป็นซอสสตรอเบอรี่ตัดกันแบบแปลกๆอ่ะแบบมันรวมๆกันแล้วมันออกมาดีเฉยเลยอ่ะ
ไหนแปลกขนาดนั้นเลยเหรอไหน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 
ลอง ลองลองลอง
อืมแต่สตรอเบอรี่เปรี้ยวมาก
จดจืดไหม
สะใจ สดชื่น
เออมัน น้ำกระเด็นมานี่เลย
กระเด็นกระดอนมาก
จดจืด
อร่อย
เออทุกคนตอนนี้เออล้นขึ้นมาถึงนี่แล้วนะครับ อาหารที่กินเข้าไป
ไม่ไหวแล้วทุกคน ถ้าทุกคนชอบก็อย่าลืมกดไลค์
<laughs> เออ
กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ
ใช่
จริงๆ ขนมคริสต์มาสอ่ะ มันยังมีอีกเต็มเลยนะ แล้วก็งานยังมีถึงนู่นเลยไปมกราเลยนะทุกคน
ใช่ ครับ
ก็ใครอยากมาก็มากินได้นะคะที่ Emsphere
ใช่ มาหาของกินกันได้
เรายังเดินไม่ทั่วเลย
ใช่เราเดินไปประมาณแบบสักประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์เองอะนะครับ
<laughs> เออใครอยากให้เราหาคอนเทนต์อะไรมาทำที่ Emsphere ก็คอมเมนต์บอกได้นะคะ
ได้เลยครับ นี่ลากันไปด้วยภาพต้นคริสต์มาสต้นบัลเลอร์เทอร์นะครับ ตรงนี้
เจอกันใหม่คลิปหน้าทุกคน
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย เป็นไร
ต้องต้องไปละ
ขี้อีกแล้วเหรอ ขี้มาอีกแล้วเหรอ
ห้องน้ำอยู่ไหน ห้องน้ำอยู่ไหน
ไม่รู้
ห้อง
ห้างใหม่ไม่เคยมา
Emsphere ห้องน้ำอยู่ไหนวะ
ทุกคนอีล็อกทุกที่ทุกที่เช็คอินมาแล้วทุกแห่งหน